ห้า สิบโมงกว่าๆนะครับ วันนี้ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เราเดินลงมาจากยอดภูแวนะครับ ยอดภูแวไม่สามารถมองจากทางนี้เห็นนะฮะ เดินลงมาประมาณชั่วโมงกว่าละ บวกกับพักสบายๆมาเรื่อยๆนะฮะ ผ่านปางวัว ผ่านทางชัน ผ่านทุ่งนามานะครับ ก็ เขาข้างหน้าเป็นไง มีหมู่บ้านอยู่ตรงนู้นนะ แล้วก็เขาทำข้าวกับข้าวโพดกันนะครับ เราก็จะเดินลงไปทางตรงนี้เลยนี่ ไปหมู่บ้านบูดูข้างหน้านะฮะ เลยบูดูไปก็จะถึงทางลงแล้วล่ะ ขาลงใช้เวลาลงนิดเดียวนะฮะ นี่ขนาดพักเรื่อยๆนะฮะ จะไปพักอีกทีกันตรงบ้านบูดูนะครับผม อันนี้เพื่อนสมาชิกกำลังเดินตามมาข้างหลังนะครับ มาแล้วนะครับ โต้งครับโรเบโต้งครับนี่ <laughs> อันนี้แบกหนักนะครับ กล้องชุดใหญ่เลนส์เจ็ดสิบสองร้อยนะฮะ แล้วขาตั้งกล้องด้วย วิวนี้สุดยอดนะครับ ทั้งลมทั้งวิวนะครับ
ลมสุดยอดเลยค่ะ
นะครับ นิดมาแล้วก็ พี่อุ๋ยนะครับ
อยากอยู่ตรงนี้ เย็นจริงๆ ข้างบนก็หนาว ข้างล่างนู่นก็ร้อน ข้างล่างร้อนมาก ตรงนี้ลมเย็นที่สุดละ
ก็เดี๋ยวตามกันไปนะครับ พักหนึ่งก็คงจะถึงที่หมู่บ้านแล้วครับผม